ณทุ่งหญ้าเขียวขจีอันกว้างใหญ่ ที่ซึ่งดอกไม้ป่าบานสะพรั่งหลากสีสัน มีฝูงแกะขนปุยอาศัยอยู่ พวกแกะน้อยใช้ชีวิตอย่างสงบสุข กินหญ้า เล่นซ่อนแอบ และกระโดดโลดเต้นไปทั่วทุ่ง โดยมีลูกหมูตัวอ้วนกลมคอยเป็นเพื่อนเล่นสนุกสนาน แต่แล้วความสงบสุขของทุ่งหญ้าแห่งนี้ก็ถูกคุกคามเมื่อหมาป่าเจ้าเล่ห์ปรากฏตัวขึ้น หมาป่าตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าเขี้ยวคม มันเป็นหมาป่าที่ฉลาดแกมโกง และมีความคิดที่จะจับแกะกินเป็นอาหาร แต่ทุ่งหญ้าแห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่หมาป่าจะล่าเหยื่อได้ง่าย ๆ เพราะพวกแกะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ และคอยระมัดระวังภัยอยู่เสมอ เจ้าเขี้ยวคมจึงต้องคิดหาวิธีที่จะหลอกหล่อให้แกะแตกฝูงออกมา เพื่อที่มันจะได้จับกินได้อย่างง่ายดาย วันหนึ่ง เจ้าเขี้ยวคมได้ยามแผนการร้าย มันแอบเข้าไปในทุ่งหญ้าในเวลากลางคืน และแอบฟังพวกแกะคุยกัน จนได้รู้ว่าพวกแกะชอบกินแครอทหวานๆที่ปลูกอยู่ในสวนผักของชาวนา เจ้าเขี้ยวคมจึงเกิดความคิดที่จะใช้แครอทเป็นเหยื่อล่อ ในเช้าวันต่อมา เจ้าเขี้ยวคมแอบเข้าไปในสวนผักของชาวนา และขโมยแครอทมาจำนวนมาก จากนั้นมันก็นำแครอทเหล่านั้นไปวางไว้ในป่าลึก ซึ่งอยู่ห่างไกลจากทุ่งหญ้าของพวกแกะ เมื่อวางแครอทเสร็จแล้ว เจ้าเขี้ยวคมก็แอบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ รอให้พวกแกะหลงกลตามมา ไม่นานนัก พวกแกะก็ได้กลิ่นแครอทหอมหวาน พวกมันมองหน้ากันด้วยความสงสัย เพราะไม่เคยได้กลิ่นแครอทในทุ่งหญ้าแห่งนี้มาก่อน ลูกหมูตัวอ้วนเห็นแครอทก็ตาลุกวาว รีบวิ่งตามกลิ่นแครอทเข้าไปในป่า โดยไม่ฟังคำทัดทานของเพื่อนแกะตัวอื่นๆ เมื่อพวกแกะเห็นว่าลูกหมูวิ่งเข้าไปในป่า พวกมันก็เป็นห่วง จึงตัดสินใจตามลูกหมูเข้าไปในป่าด้วยกัน โดยหารู้ไม่ว่าพวกมันกำลังตกหลุมพรางของเจ้าเขี้ยวคม เมื่อพวกแกะและลูกหมูเดินลึกเข้าไปในป่า พวกมันก็พบกับแครอทจำนวนมากวางเรียงรายอยู่บนพื้นดิน พวกมันดีใจมาก รีบพากันกินแครอทอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่ทันสังเกตว่าเจ้าเขี้ยวคมกำลังซุ่มซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆ เมื่อเห็นว่าพวกแกะและลูกหมูติดกับดักของมันแล้ว เจ้าเขี้ยวคมก็กระโดดออกมาจากพุ่มไม้ พร้อมกับคำรามเสียงดัง พวกแกะและลูกหมูตกใจมาก รีบวิ่งหนีเอาตัวรอด แต่เจ้าเขี้ยวคมวิ่งเร็วกว่า มันไล่ตามพวกแกะและลูกหมูอย่างกระชั้นชิด ในขณะที่พวกแกะและลูกหมูกำลังวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต พวกมันก็สะดุดล้มลงกับพื้น ลูกหมูร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ เจ้าเขี้ยวคมเห็นดังนั้นก็ยิ้มอย่างชั่วร้าย มันกระโจนเข้าใส่ลูกหมู หมายจะจับกินเป็นอาหาร แต่แล้วในจังหวะที่เจ้าเขี้ยวคมกำลังจะขย้ำลูกหมู ก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้น เหล่าแกะที่เหลือรวมพลังกัน พวกมันพุ่งเข้าใส่เจ้าเขี้ยวคมอย่างพร้อมเพรียงกัน ด้วยจำนวนที่มากกว่า ทำให้เจ้าเขี้ยวคมเสียหลักล้มลง พวกแกะไม่ยอมให้เจ้าเขี้ยวคมลุกขึ้นมาได้ พวกมันช่วยกันดันเจ้าเขี้ยวคมออกไปจากลูกหมู และต้อนมันให้หนีออกไปจากทุ่งหญ้าของพวกมัน เจ้าเขี้ยวคมเห็นว่าท่าไม่ดี จึงตัดสินใจวิ่งหนีเข้าป่าไป ทิ้งแครอทที่ขโมยมาไว้ หลังจากที่เจ้าเขี้ยวคมหนีไปแล้ว พวกแกะและลูกหมูก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พวกมันกอดกันด้วยความดีใจที่รอดพ้นจากอันตรายมาได้ ลูกหมูสำนึกผิดที่ดื้อรั้นไม่ฟังเพื่อน และขอบคุณพวกแกะที่ช่วยเหลือมันไว้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกแกะและลูกหมูก็ยิ่งรักใคร่สามัคคีกันมากขึ้น พวกมันไม่ประมาท และคอยระมัดระวังภัยอยู่เสมอ พวกมันรู้ดีว่าความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ และสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ และพวกมันก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขในทุ่งหญ้าเขียวขจีตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสามัคคีเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และการไม่ประมาทระมัดระวังตนเอง จะช่วยให้เราปลอดภัยจากอันตรายได้เสมอ